โชจ๋า โชจะเอาอะไรคะลูก โชโชจะเอาอะไรคะ What do you want? อืม อืม พี่โจจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไรคะ หืม หนูจะเอาอะไร โชโชจะเอาอะไรคะ ง่วงนอน หนูก็นอนสิลูก ไม่มีใครกวนหนูเลย พี่จ๋าก็ไม่ได้กวนหนูนะคะ โอเค นอนไปสิคะ Good night.